ครับที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือสนามบินนานาชาติ Nagoya Japan นะครับ นาโกย่าเนี่ยเป็นเมืองอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ของประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ มีขนาดพื้นที่ รองจาก กรุงโตเกียวนะครับคือเป็นเมืองใหญ่อันดับที่2ของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ผมมา ที่นี่ก็เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาที่อยู่อาศัยการดูแลโครงการของเมืองนาโกย่านะครับเขา ดูแลชุมชนดูแลผู้สูงอายุ นะครับเป็นแบบไหนบ้างนะครับเพื่อ นำไป ประยุกต์ใช้กับ ที่การเคหะใน เป็นนโยบายนะครับจริงๆที่การแห่งชาติก็ได้ทำเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่า เท่าที่ดูแล้วยังไงก็ ของประเทศญี่ปุ่นนี่สุดยอดที่สุดเพราะว่า เขามีความพร้อมนะครับแล้วก็ทางรัฐบาลให้ความสำคัญเรื่องผู้สูงอายุ นะผมพูดในภาพรวมนะครับแล้วก็ ญี่ปุ่นเนี่ยสังคมผู้สูงอายุเยอะแต่ในประเทศไทยเนี่ยก็ไม่อยากพูดอะไรกันมากเนาะ ผมอยู่ที่การแห่งชาติเห็นคนที่ยากไร้เยอะแยะไปหมดเสียโอกาสมากๆอันนี้ก็มาที่นาโกย่าประเทศญี่ปุ่นนะครับ